สวัสดีมิตรแฟนหมัดแฟนมวยทุกท่านนะครับอยู่กับผมอย่างเช่นเคยนะครับหมัดเด็ดมวยไทย by โอโคราชวันนี้ศึกมวยมันสนั่นเมืองบวกพอรักบุญ มวยรักมวยชอบศึกมวยมันสนั่นเมืองบวกพอรักบุญวันอังคารที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า คู่ที่หนึ่งในรายการจอมโหดก๊อตชี้มวยชอบเจอกับก้องนำชัยววันนิมิตส่วนตัวคู่นี้ผมลุ้นไปปลายไปที่ก้องนำชัย เด่นชัยสอสุจิมวิทย์ครับเจอกับฉลามขาวสามารถพยัคฆ์อรุณมวยไทยยิมส่วนตัวคู่นี้ผมชอบไปที่เจ้าเด่นชัยสอสุจิมวิทย์ รองคู่เอกช่วงแรกครับอินซีเหล็กเพชรแสงทองเจอกับ เอฟ วัน ปอเพชรมวยไทยนะครับส่วนตัวหนักแรงผมลุ้นไปที่เจ้าอินซีเหล็กเพชรแสงทอง ยกมรกตปาโดอยุธยาเจอกับเชนปอพงสว่างเก๋าเกมกว่าครับยกมรกตปาโดอยุธยา เจ้าวายุลูกเจ้าแม่ไซทองเจอกับมังกรหยกทาวอินทาวยิมส่วนตัวคู่นี้ลุ้นกันไปปลายไปที่เจ้าวายุลูกเจ้าแม่ไซทอง มักกี้สิทธิ์วัชรชัยครับเจอกับซุปเปอร์บอลอัศวินวิชัยนะครับมวยคู่นี้ใช้บริการมาแล้ววันนี้หนังมาเดิมมาฉายที่ใหม่หรือเปล่าผมชอบไปที่ซุปเปอร์บอล อัศวินวิชัย คู่ที่เจ็ดในรายการซุปเปอร์บอยตัวหูทวีศักดิ์เล็กเจอกับโดโด้ช่างนุ่นศรีสะเกษส่วนตัวคู่นี้ผมชอบการเอาตัวรอดของเจ้าซุปเปอร์บอย เดโชนุ้ยสี่มุมเมืองเจอกับสิงห์บารมีนกยีลากระบังครับส่วนตัวคู่นี้ผมชอบไปที่เดโช คู่เก้าคู่รองคู่เอกครับชลธารเล็กไฟเตอร์มวยไทยเจอกับเพชรสองภาคเปิ้ลนภร นะครับส่วนตัวคู่นี้ผมชอบไปที่ชนทานเล็กครับหัวจิตหัวใจดื้อบูดุดัน ปิดท้ายท้ายสุดคู่เอกนำรายการครับก้องทัพดาบทิศบางรักเจอกับสิงห์น้อยสิทธิประภัยกระดูกการผ่านเบอร์มวยอาวุธคมหนักแรงครับผมลุ้นไปที่ก้องทัพต้นๆลุ้นนับลุ้นน็อกได้เลยนี่คือทัศนวิจารณ์มวยรักมวยชอบของทีมงานหมัดเด็ดมวยไทยนะครับอยากรู้ข้อมูลก่อนใครกดไปที่ลิงก์ใต้โปรไฟล์แล้วกันฟังรายเสียงกันฟรีๆขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมทัศนวิจารณ์มวยรักมวยชอบของทีมงานหมัดเด็ดมวยไทย ฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้ทีมงานหมัดเด็ดมวยไทยด้วยเฮงๆรวยๆทุกท่านสวัสดีครับ